โปเช็ตติโน่ว่าที่นายใหญ่สิงห์บลูต้องการเสริมทัพสามตำแหน่ง เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ที่คาดว่าจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปของสโมสรเชลซีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้โดยกุนซือชาวอาร์เจนไตน์ต้องการเพิ่มนักเตะในสามตำแหน่งเพื่อเสริมทัพให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จากรายงานระบุว่าโปเช็ตติโน่อดีตกุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการให้เซ็นสัญญานักเตะเพิ่มแม้ว่าท็อดด์ โบลีมหาเศรษฐีเจ้าของทีมชาวอเมริกันจะทุ่มเงินกว่าหกร้อยล้านปอนด์ไปแล้วในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามโบลีที่ต้องการลดขนาดของทีมให้สามารถจัดการอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นซึ่งอาจจะต้องมองถึงข้อเรียกร้องจากนายใหญ่คนใหม่อย่างโปเช็ตติโน่โดยสื่อระบุว่าเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญาครั้งใหม่กับทั้งผู้รักษาประตูมิดฟิลด์ตัวกลางและกองหน้าคนใหม่เพื่อเพิ่มขุมกำลังให้กับเชลซีในซีซั่นหน้า